ในปี สองพันยี่สิบแปด ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยการเปิดตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด ที่ถูกพัฒนาและผลิตภายในประเทศโดยผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งดั้งเดิมของ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัยระดับโลกทำให้กลายเป็นอาวุธจู่โจมที่ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังชาญฉลาด และปลอดภัยที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยผลิตมาจุดมุ่งหมายหลักคือการเสริมสร้างความมั่นคงภายในประเทศ และลดการพึ่งพาอาวุธนำเข้าในระยะยาว การออกแบบที่ผสานอดีตและอนาคต ดีไซน์ของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด ยังคงเค้าโครงที่คุ้นตาของรุ่นต้นฉบับแต่มีการปรับแต่งให้ทันสมัยยิ่งขึ้นตัวปืนผลิตจากวัสดุนาโนคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งกว่าฟอนโลอลูมิเนียมทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พานท้ายพับเก็บได้ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อรองรับการใช้งานที่ยาวนานโดยไม่เมื่อยล้าพื้นผิวเคลือบสารพิเศษลดการสะท้อนแสง อินฟราเรดทำให้เหมาะสำหรับปฏิบัติการลับหรือการใช้งานในเวลากลางคืน ระบบอัจฉริยะและการเชื่อมต่อแบบ Real Time สิ่งที่ทำให้ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด แตกต่างจากอาวุธทั่วไปคือระบบคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วฝังในตัวปืนที่สามารถเชื่อมต่อกับแว่นตา เอ อาร์ หรือหมวกนิรภัยดิจิทัลของผู้ใช้งานได้โดยตรงผู้ยิงสามารถมองเห็นข้อมูลเกี่ยวกับทิศทางลมระยะห่างของเป้าหมาย และสภาพแวดล้อมรอบตัวแบบเรียลไทม์ผ่านเลนส์ของแว่นขณะเดียวกันระบบยังช่วยประมวลผลและนำจุดยิงที่แม่นยำที่สุดผ่านอินเทอร์เฟซอัจฉริยะบนหน้าจอขนาดเล็กที่ติดตั้งบนตัวปืน กระสุนอัจฉริยะรุ่นใหม่ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด ใช้กระสุนขนาด เจ็ด หกสิบสอง บ สามสิบเก้า มิลลิเมตร รุ่นพัฒนาใหม่ที่มีชื่อว่า T-Smart Gen สอง กระสุนนี้ผลิตในประเทศโดยโรงงานอุตสาหกรรมทหารและฝังไมโครชิปเพื่อติดตามเส้นทางการยิงในแต่ละนัดมีการเคลือบผิวด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยลดแรงเสียดทานทำให้ยิงได้แม่นยำกว่าเดิมและลดโอกาสติดขัดในระบบลำกล้องกระสุนชนิดนี้ยังสามารถใช้กับรุ่น เอ เค เดิมได้ในกรณีที่ปรับแต่งบางส่วนทำให้สามารถใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ความปลอดภัยระดับสูง เนื่องจากการแพร่กระจายของอาวุธผิดกฎหมายเป็นปัญหาสำคัญของโลกยุคใหม่ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด จึงถูกออกแบบให้มีระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงเริ่มจากการสแกนลายนิ้วมือผู้ใช้ก่อนเปิดใช้งานโดยสามารถจดจำได้สูงสุดถึง ห้า บุคคลในระบบเดียวนอกจากนี้ยังมีระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อหลุดจากพื้นที่ที่กำหนดหรือไม่ได้รับอนุญาตจากศูนย์ควบคุมกลาง อีกทั้งยังมีระบบเตือนหากมีการพยายามเจาะระบบหรือดัดแปลงอุปกรณ์ การทดสอบสนามอย่างเข้มข้น เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด ผ่านการทดสอบจริงภายใต้สภาพอากาศที่หลากหลายทั้งในป่าดิบชื้นเทือกเขาสูงและพื้นที่ทะเลทราย โม จำลองโดยสามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ล่าช้าไม่แห้งแม้ในพื้นที่ที่มีสัญญาณอ่อนตัวปืนสามารถยิงได้ต่อเนื่องกว่า สามพัน นัด โดยไม่มีการติดขัดการทดสอบยังรวมถึงการใช้งานภายใต้แรงกระแทกระดับสูงซึ่งปืนสามารถทนต่อการตกจากความสูง ห้า เมตร โดยไม่มีชิ้นส่วนใดเสียหาย การพัฒนาโดยฝีมือคนไทย สิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าภาคภูมิใจที่สุดคือการที่วิศวกรและนักพัฒนาไทยเป็นผู้นำด้านวิจัยและออกแบบทั้งหมดรวมกับกองทัพและสถาบันเทคโนโลยีชั้นนำภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชิ้นส่วนระบบซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีการผลิตสามมิติขั้นสูงโครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในฐานะหนึ่งในโครงการเร่งด่วนเพื่อความมั่นคงระดับชาติ การผลิตและแผนการจัดจำหน่าย เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด จะเริ่มสายการผลิตเต็มรูปแบบในไตรมาสที่ สาม ของปี โดยมีเป้าหมายผลิตเบื้องต้นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน กระบอก เพื่อใช้ภายในกองทัพไทยหน่วยรักษาความสงบและหน่วยงานพิเศษของรัฐ และในอนาคตอันใกล้จะมีการส่งออกให้กับพันธมิตรในกลุ่มอาเซียนภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ราคาประมาณการและรุ่นพิเศษ ราคาประมาณของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด จะอยู่ที่ราว หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อกระบอกสำหรับเวอร์ชันมาตรฐาน และจะมีรุ่น Tactical Advanced ที่เพิ่มระบบ เอ ไอ ขั้นสูงกล้องอินฟราเรด และระบบควบคุมระยะไกลผ่านแท็บเล็ตทางยุทธวิธี โดยรุ่นนี้จะมีราคาสูงถึง สองแสน บาทต่อกระบอกทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละภารกิจ สู่ก้าวใหม่ของอาวุธไทย การเปิดตัวของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด คือก้าวสำคัญของประเทศในด้านการพึ่งพาตนเอง และการยกระดับความสามารถทางเทคโนโลยีด้านความมั่นคงไม่เพียงแค่ตอบสนองความต้องการภายในแต่ยังแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นผู้นำด้านการพัฒนาอาวุธยุคใหม่ในภูมิภาคหากแนวทางนี้ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องอาวุธไทยอาจกลาย เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์บนเวทีโลกในอนาคตหากคุณต้องการเวอร์ชั่นขยายความยาวมากขึ้น หรือรวมถึงโมเดลสามมิติสมรรถนะเชิงเทคนิค หรือรายละเอียดของทีมพัฒนาไทยแจ้งได้เลยครับ